สวัสดีครับทุกคนอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ วันนี้ Go Jack กับคุณนารีวันพามาเที่ยวที่นี่ครับอ่าวโต๊ะหลีจังหวัดพังงานะครับ นี่คือจุดชมวิวที่ทุกคนต้องมาครับ ห้ามพลาดมากๆ ที่นี่คือดีมากนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมีลานกางเต็นท์มีที่พัก มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะทุกคนเห็นวิวไหมมันจึ้งมากทุกคน ถ้าใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ ชมพระอาทิตย์ตกและก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ตรงนี้ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากครับค่าปักเต็นท์นะครับ เต็นท์เล็กขนาดนี้นะ แต่ว่ามันก็ใหญ่สำหรับพวกเรา2คนนะครับ เต็นท์ขนาดนี้ราคา 200 บาทนะครับ ค่าปักเต็นท์แล้วก็ค่าบำรุงพื้นที่ พี่เขาบอกว่าค่าบำรุงพื้นที่นะ คนละ 50 บาทนะครับสำหรับวันนี้คืนนี้ Go Jack จ่ายไปเพียงแค่ 300 บาทนะครับ ได้วิวหลักล้านได้บรรยากาศแบบสุดสดชื่นตรงนี้ครับผม ใครสนใจก็ตามมานะครับ สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวโต๊ะลี วิวสวยมากนาริวันชอบไหม อ่าวโต๊ะหลีเป็นลานกางเต็นท์ของเอกชนนะครับ แล้วก็เจ้าของของพื้นที่ตรงนี้คือเป็นชาวมุสลิม ดังนั้นใครที่เข้ามาพักที่นี่รบกวนระวังเรื่องอาหารนิดนึงนะครับ ให้เกียรติสถานที่ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มาแบบ no plan นะครับ ก็คือสามารถมาเช่าเต็นท์ที่นี่ หรือบังกะโลที่ภาษาใต้เรียกว่าขนำใช่ไหมครับ ก็สามารถมาเช่าขนำพักได้นะครับ แต่ถ้าใครเอาเต็นท์มาเองก็อย่างที่บอกไปครับ พื้นที่มีกว้างขวางให้เราได้ปักเต็นท์นอนสบายใจแฉ่งดูวิวสวยๆได้เลยนะครับ ใครที่จะมาพักที่นี่แล้วอยากมีเพื่อนใหม่นะครับ แนะนำให้มาวันศุกร์เสาร์นะครับ ส่วนใหญ่ก็เช็คเอาท์วันอาทิตย์นะ แล้วก็ถ้าใครชอบความเงียบๆแบบปลีกวิเวกนะครับ ต้องมาวันนี้ครับ วันอะไรเอ่ยวันอาทิตย์ เช็คอินวันอาทิตย์ อยู่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นี่เลยครับ วันเหล่านี้คือวันที่ทุกคนจะได้เงียบสงบนะครับ ยกเว้นวันเหล่านั้นตรงกับวันหยุดยาวๆนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าลานจะเต็มอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่แหละครับลานกางเต็นท์ที่วิวหลักล้าน ใครๆเขาก็อยากมา อยากให้ทุกคนนะครับรักษาความสะอาดของลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ คนที่มาพักต่อจากเราเขาจะได้พักแบบสะอาดหูสะอาดตานะครับ วิวสวยมากครับทุกคน ไอ้ที่กางเต็นท์ที่แบบ เป็นที่สุดท้าย <laughs> ที่เหลือแต่ว่าก็ได้มุมที่ดีนะ วิวก็สวยด้วย ใช่ไหมนารีวัน ดูนี่ครับโอ้โห สุดยอดครับ เอาเต็นท์สนามมานะครับทีนี้ไม่ได้ใช้นานมากเต็นท์นี้2 ปี up แน่นอน เพราะว่าแกะมานี่คือเป็นริ้วเป็นรอยหมดเลย ไปติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวมาฝากแสงพระอาทิตย์กำลังลงแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะครับ ใครที่ใช้กล้อง Action Cam นะครับ จะต้องมีไฟติดกล้องนะครับ ดูสิ สว่างมากทุกคน นี่คือติดอยู่ข้างกล้อง DJI นะครับ นี่ไฟตัวนี้เลย Ulanzi สว่างมากครับ ดูนี่ก่อน สุดยอดดูนี่ โอ้โห เต็นท์ที่เอามานี่คือเต็นท์อันนี้ไม่กันฝน